สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่เดือนดาราหน้าสดบทบ่มีคือเก่า สิมาเฮ็ด ขนมจีนน้ำยา ขนมจีนน้ำยาตีนไก่ นี่ตีนไก่ ต้มเปื่อยๆไว้แล้วพี่น้อง ตีนไก่ พระเอก อันนี้ก็นางเอกขนมจีน กิโลหนึ่ง ขนมจีนกิโลหนึ่ง กินเบิดครอบครัวก็ได้ อันนี้ก็เครื่อง ตำน้ำยาวัตถุดิบน้ำยากระชายขาดบ่ได้ขนมจีนน้ำยากระชายบ่ได้คือน้ำกระชาย ตะไคร้หั่นฝอยหอมแดงกระเทียมข่า ใบมะกรูด บักพริกมื้อนี้สิเฮ็ดบ่เผ็ดปานใด เฮ็ดบ่เผ็ดปานใดนี่ถ้าอยากกินเผ็ดก็เอาอัน หน่วยน้อยๆให้มันลอยเป็นลูกโดดเอาเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันสิเผ็ดโพด นี่ก็สิตำเครื่องพวกนี้ใส่กันให้มันละเอียด ข่าอ่อน หอมแดงกระเทียม ตะไคร้กระชายขาดบ่ได้ เฮ็ดแบบง่ายๆ <laughs> เฮ็ดแบบง่ายๆสิว่ามาง่ายก็ซ้ำพี่น้องแต่ว่าแซ่บคือเก่า เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง เฮ็ดแบบง่ายๆสไตล์คน อยู่ห้องแคบๆ ขาดบ่ได้คือกระชายใส่ ใส่กระชายหลายๆหอมๆแล้วแต่มัก มักหลายใส่หลายมักน้อยใส่น้อย <laughs> แต่ว่าแม่เดือนนี้ มักหลายแม่เดือนก็สิใส่หลาย สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะบ่มีสูตรตายตัวดอกแล้วแต่มัก ตำให้ละเอียดบัดนี้ ตำให้เข้ากันให้ละเอียด น้ำยาปลากระป๋อง ใส่ตีนไก่ ใบมะกรูดนี่ก็ขาดบ่ได้ สีแดงสีเขียวเอาให้มัน สีสันสวยงาม กินก็ได้เด้นี่ ผู้มักก็กิน หอม เราจะเฮ็ดท่าตำ โอ้ยคือเสียงดังแท้เนาะพี่น้องจ้า อยากโซ่เฮ็ดคลิปอยู่ผู้เดียว <laughs> เดี๋ยวตำแหลกแล้วค่อยโซ่ก็ได้ลูกเนาะพี่น้อง ตำแหลกแล้วค่อยโซ่ก็ได้ เฮ็ดน้ำยาปลากระป๋องสี สีมันสี แดงงามไหม เพราะว่าน้ำปลากระป๋องมันสีแดงอยู่แล้วเนาะพี่น้อง มันสีแดงสวยงาม ถ้าน้ำยาปลาทูมันก็สีสีขาวๆแน่ ถ้าบักพริกบ่แดงอีหลีต้องใส่บักพริกแกงแดงๆแน่ให้ว่าพริกแห้งแดงๆตำแดงๆก็สีแดงอยู่ แต่ว่าอันนี้เฮ็ดบ่เผ็ด สีมันก็สิบ่เป็นตะเบิงปานใดแต่ว่าใส่ถ้าน้ำยาปลากระป๋องสีมันสีงามเด้พี่น้อง แล้วก็มันก็ง่ายพร้อม บ่ต้องไปนั่งแกะปลา อันนี้สูตรแม่เดือนดารา สูตรบ่มีตายโตแล้วแต่มัก มักไผมักมัน <laughs> มักไผมักมัน แซ่บคือเก่า ถ้าคนมัก ถ้าคนบ่มักจ้างกินก็บ่กินได้พี่น้องขนมจีน แต่ว่าซุมื้อนี้คนกินขนมจีน โอ้ยว่าแม่น ส่วนมากพู้นล่ะ
Hello.
<laughs> เสียงตำน้ำเสียงตำน้ำพริกนี่ ทุ่งบ่สะเทือนเด้อ พื้นสะเทือน ต้องเอาผ้าห้อง เอาผ้าห้องเดี๋ยวมันสิดัง หนวกหูพี่น้อง หนวกหูเขาเจ้า ความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดีแม่นบ่พี่น้อง <laughs> เว้าไปเรื่อยแหละ เมนูวันหยุดพี่น้อง เมนูวันหยุด ว่าอยากกินอย่างไรก็กินนมจีนน้ำยา ง่ายๆเบาๆ แล้วจากขนมจีนกะ ส้มตำเมนูวันหยุด เมนูหลักๆเลยแหละ ส้มตำยำเยิ้มไปจั่งซี้แหล้วเนาะพี่น้อง เริ่มละเอียดเอียดแล้ว เริ่มละเอียดแล้ว ตำเครื่องใส่กันครบเบิด แต่ใช้นี่ สิตำละเอียดก็ได้เฮ็ดเป็นตอนไว้ถ้ากินก็ได้เด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่อยากตำละเอียดก็เฮ็ดเป็นแบบพอบุบๆก็ได้ แล้วแต่มัก ตำละเอียดแล้วก็ เปิดปลากระป๋องเทใส่โลดพี่น้อง สีมันแดง สีมันแดง สีปลากระป๋องมันแดง มันผ้าแดง สีสวยงาม ตำให้ละเอียดเข้ากันแล้ว ไปใส่หม้อ ใส่หม้อต้มน้ำยา ต้มไปแล้วก็ปรุงเครื่อง เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง ตำละเอียดแล้ว นี่ ตำละเอียดแล้ว ไปใส่หม้อต้ม ไปใส่หม้อต้มน้ำยา พอน้ำเดือด เอาตีนไก่ลงไปต้มปรุงเครื่อง อีกแค่ข้าว เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เปิดแก๊ส เปิดแก๊สต้มน้ำยาก่อน ตีนไก่ขาดบ่ได้นี่ใบบักกูดเอาลงต้มน้ำกัน แล้วก็เอาน้ำยา ที่เราตำแล้ว ละลายลงไป โอ้ย นัว กำลังเฮ็ดอยู่ ต้มน้ำอยู่จากข้าวเด้อพี่น้อง ต้มน้ำให้มันเดือดแล้วก็เอานี่ลงไป ผักมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องก็สิมีสะระแหน่ บ่ได้เตรียมผักหลายมื้อนี้ สะระแหน่ ก็สิใส่น้ำปลาร้า แล้วแต่มักพี่น้อง ใส่หน่อยใส่หลายแล้วแต่มัก ผงชูรสก็คือกัน ใส่หน่อยใส่หลายก็แล้วแต่มัก ใส่หลายแซ่บหลายมาใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่ตีนไก่ที่ต้มลงไป แต่ว่าใส่ที่หลังก็ได้ใส่ก้อนก็ได้แล้วแต่มัก ง่ายๆมื้อนี้พาเฮ็ดง่ายๆใส่ก้อนใส่หลังบ่มีสูตรตายตัว แซ่บคือเก่า <laughs> แม่เดือนกินง่ายอยู่ง่ายพี่น้อง สไตล์ชีวิตรายวัน กินง่ายอยู่ง่ายจะเฮ็ดให้มันยาก เอาอันนี้พอน้ำเดือดเอา พอน้ำเดือดก็เอา น้ำเดือดเอ่อเนื้อปลา น้ำพริกที่เราตำแล้วเครื่อง เครื่องปรุงที่เราตำแล้วใส่ลงไปในหม้อ อันนี้ก็เอา ตีนไก่ลงไปเลยพี่น้อง ตีนไก่ลงไปในหม้อเลย กำลัง กำลังเดือด รอแป๊บหนึ่ง เดือดแล้วเราก็ใส่ ต้นหอมลงไป หอม หอมห่วยๆมาแล้วพี่น้อง กลิ่นหอมห่วยๆมาแล้ว หอมน้ำปลาร้าหอมเครื่องแกง เครื่องอันน้ำยา ตะไคร้ใบมะกรูด หอมมาแล้ว เราก็ต้มให้มันเดือด ต้มให้มันเดือด ให้มันเดือดมันสุกแล้วก็ปรุงรสตามใจชอบ กำลังเดือดแล้ว ชีวิตในห้องแคบๆมันสิเฮ็ดหยังหลายบ่ได้หรอกมันร้อน ต้องเฮ็ดให้แบบว่าง่ายๆ มื้อนี้มีแต่แนวง่ายๆพี่น้องจ้า เดือดแล้วพี่น้อง เดือดแล้ว เดือด เดือดผ่านผ่านแล้ว มันเดือดหลายมันสิมันสิ หล่นหม้อเฮาก็เบาไฟลง เบาไฟลง ตีนไก่เต็มหม้อ ต้มไปเรื่อยๆให้มัน นัวให้มันสุก มันสิ ซิมแล้วกินเลยก็ได้พี่น้องเพราะว่า กำลังหิวกำลังแซ่บ อืม เป๊ะเวอร์ แซ่บๆง่ายๆสไตล์แม่เดือนดารา อันมันจืดหน่อยก็ใส่เกลือลงไปเด้อพี่น้องเพราะว่าถ้ามันกินกับนมจีนแล้วมันจืด มันจิจืด ใส่เกลือลงไปให้มันพอดีออก เค็มนิดหน่อยบ่เค็มดอกแต่พอดีนะ แซ่บนัวแล้ว ใส่ต้นหอม หอม ลงไป แล้วแล้วพี่น้องเมนูเด็ด ขนมจีนน้ำยาปลาปลากระป๋อง แซ่บนัว กินได้แล้ว กินได้แล้วพี่น้องจ้า โอ้ยหอมหอมห่วยห่วย หอมห่วยห่วยหอมห่วยห่วย กินอยู่มุมหลังบ้านคือเก่า หอมหอมหอม หอม ง่ายๆแล้วแล้วพี่น้อง แล้วก็ตีนไก่ อืม แบบ หอมอะไร กันแล้วเนี่ย อันนี้ไม่ผักอยู่ อย่างเดียว มันก็ผักสลัดเนี่ย อืม อืมครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ในด้วยจ้ะพี่น้อง กดติดตามเป็นเรือนแล้วละ เดี๋ยวคลิปหน้าเราพ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า